สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาแกะกล่อง สินค้านะครับ ที่ซื้อมาจากจีนนะครับอ่า ส่งมาประมาณสองอาทิตย์นะครับ สั่งมาจากจีน เป็น เป็นปากกานะครับ เป็นปากกาของ GOOJODOQ นะครับ รุ่นที่สิบสามนะครับนะครับ เดี๋ยวว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับ อ่า นี่ครับ กล่องยังเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็จะมี ป้ายบอกไว้ว่าเป็น เจนที่สิบสามนะครับ แล้วก็แกะกล่องกันเลยนะครับ อ่า อุปกรณ์นะครับที่ให้มานะครับ อันดับแรกก็มี มีซองนะครับ มีซองปากกา มีคู่มือ ยังไม่ใช้ คู่มือมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็มี หัวสำรองให้หนึ่งอันนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวสำรองให้หนึ่งอัน แล้วก็ตัวปากกานะครับ ไม่มีสายชาร์จมาให้นะครับ ไม่มีสายชาร์จมาให้ มีตัวปากกา เก็บหัวก่อนเดี๋ยวหาย ตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือหัวสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ใช้กับ ของ Apple Pencil ได้เลยนะครับ นี่ถอดได้ขนาดเท่ากันเป๊ะ นะครับ ถอดได้ วิธีการเปิดก็ แตะข้างหลังหนึ่งครั้งนะครับ จะมีไฟขึ้นมานะครับ มองเห็นไหมเนี่ย จะมีไฟสีเขียวนะครับ แสดงถึงสถานะแบตเตอรี่นะครับ มีเขียวแดงฟ้านะครับ สามอัน ถ้าเสียบชาร์จขึ้นมานะครับ สถานะด้านข้างมันจะกระพริบ เป็นสี เขียวกระพริบอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการชาร์จ อ่า ก็ไม่จำเป็นต้องมีสายชาร์จติดมาในกล่องนะครับ ก็คือสามารถชาร์จ ชาร์จได้เหมือน อ่า Apple Pencil ได้เลยนะครับ เป็นเจนที่สิบสามนะครับ สามารถชาร์จได้นะครับ ส่วน การดูแบต อ่า แบตเตอรี่นะครับ เราต้องเข้าไปที่การตั้งค่าก่อน อ่า เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่บลูทูธ อ่า มันจะขึ้น จี ดี สิบสาม Pencil ขึ้นมาให้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็สามารถดูเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ อ่า นี่คือข้อดีของเจนที่สิบสามนะครับ มาดูการใช้งานของมัน อ่า เดี๋ยวลองในแอป Note นะครับ การใช้งานยังสามารถ เขียนแรงเงาได้นะครับ เขียนแรงเงาได้ แต่ยังไม่สามารถแบบ รองรับน้ำหนักการกดนะครับ รองรับน้ำหนักการกดมือนะครับ แต่แค่ ยังแรงเงาได้อยู่นะครับ เป็นสามารถแรงเงาได้แล้วนะครับ ตัวนี้วางมือได้นะครับ สามารถแรงเงาได้ แต่แค่ยังไม่สามารถ รับน้ำหนักการกดได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่ของมันอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ แต่ก็ เวลาจะชาร์จมันก็แค่แปะลงไป ปึ๊บนะครับ สำหรับปากกานะครับ GOOJODOQ Gen สิบสาม นะครับ มีเท่านี้นะครับ ก็คือมีข้อดีเพิ่มขึ้นก็คือนะครับ สามารถชาร์จโดยการแปะได้นะครับ นี่ GOOJODOQ Gen สิบสาม นะครับ ราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับ ถือว่า ถูกกว่า ของแบรนด์หลักอยู่หลายหลายเท่าพอสมควรนะครับ เป็น third party ที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ก็ใช้ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดแบบขั้นโปรอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ขอฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ